สวัสดีค่ะ น้องแจงกลับมาแล้วนะคะ ก็หลังจากที่วันที่ 6 นะคะ ที่ผ่านมาแจงก็ได้พาเพื่อนๆไปหลายที่เนาะก็เท่าที่จำได้ก็มี 4 สถานที่นะคะ ไปช้อปปิ้งด้วย เอาไปรับเบาะเก้าอี้ที่เอาไปซ่อมด้วย แล้วก็เอาถ่านแบตเตอรี่ไปบริจาคด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ที่ 4 ค่ะ ของวันนั้นนะคะ วันที่ 6 เนาะตามน้องแจงไปเลยนะคะ ก็แจงกำลังจะพาเพื่อนๆไป Fred Meyer นะคะ อีกแล้วค่ะ พร้อมสายฝนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องแจงก็ได้ออกไปเดินกับคุณสามีนะคะ วันนี้เป็นวันที่สภาพอากาศอุ่นขึ้นมานิดหน่อยนะคะทำให้แจงได้ออกไปเดินโอ้สดชื่นมากมากมากเลยค่ะ แล้วก็ไปเจอเห็ดนะคะ ไปเจอเห็ดที่ไม่รู้จักหลายเห็ดเลยนะคะ ก็ได้ทำเป็นคลิปสั้นไว้นะคะ รอชมกันนะคะเพื่อนๆจ้ะเอาค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปกับแจงเลยนะคะจ้า Hello, hello, my friends. On the way, on the way, on the way to Fred Meyer. Yeah, I'm gonna take you to Fred Meyer. Okay, so let's enjoy and have a good time with me. Go, go. <laughs> Yeah, welcome to Washington State, my friend. ค่ะ เรากำลังจะไปที่ Fred Meyer นะคะ ไปซื้ออาหารให้ลูกสาวค่ะ ฝรั่งบางคนก็เรียกว่า Fred Meyer บางคนก็เรียกว่า Fred Meyer นะคะ เอาที่สะดวกเลยจ้า ใกล้แล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีวอลมาร์ทนะคะ แต่แจงจะไป Fred Meyer ค่ะ เพราะลูกสาวแจงเขากินอาหารแมวที่ Fred Meyer นะคะ เลือกกินเลือกกินกับเพื่อนๆจ้าเห็นไหมคะ ตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถรถบ้านนะคะ ซ้ายมือของแจงนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ แจงก็เพิ่งกลับมาจาก Costco แล้วก็แวะเอาแบตเตอรี่เก่านะคะ ไปบริจาคนะคะ แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ Fred Meyer ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศนี้ล่ะค่ะ อเมริกา อเมริกา ทางเหนือนะคะ ทางเหนือก็จะหนาวเหมือนกับทางเหนือของประเทศไทยนั่นแหละค่ะ อุบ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  Welcome to Winco นะคะนะคะ ไม่ใช่พูดผิด Welcome to Fred Meyer นะคะนะคะ Fred Meyer ตรงนี้เป็นครั้งแรกที่แจงกับคุณสามีกำลังจะเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ เป็นครั้งแรกเลย ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ จะเหมือนกับ Fred Meyer ที่แจงไปประจำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เราไปรุ้นกับแจงเนาะครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น Welcome to Fred Meyer or Fred Meyer นะคะ ค่ะแจงก็ได้เข้ามาข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ที่แรกที่แจงไปเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วเนาะเป็นโซนอาหารน้องแมวน้องหมาใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็ลูกสาวแจงนะคะ เรื่องมากค่ะเรื่องมากนะคะ เรื่องมากเหมือนใครไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นอาหารเปียกที่เขากินนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ แบรนด์นี้นะคะ แบรนด์อื่นเขาก็ไม่กินค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เจาะให้ดูเลยค่ะ ก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะ แต่ว่าคือเราลองหลายแบรนด์แล้วเนาะแต่น้องก็ไม่กินค่ะนะคะเวลาน้องไม่กินอย่างเงี้ยแจงก็เอาไปให้แมวตัวอื่นนะคะ แล้วแจงก็เดินตอกแตกตอกแตกนะคะสำรวจดูเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่แจงมา Fred Meyer ตรงนี้นะคะแถวบ้านแจง Spanaway นะคะ มีค่ะแต่ไม่โอ่โถงไม่กว้างขวางขนาดนี้นะคะ ไม่มีเสื้อผ้าขาย แต่ที่นี่มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็กว้างขวางโอ่โถงสะอาดสะอ้านค่ะ มีสินค้าเยอะกว่าที่แถวบ้านแจงนะคะ แจงชอบมากเลย ที่ไหนที่สะอาดนี่คือจะทำให้แจงประทับใจนะคะ แจงจะเป็นคนที่เน้นความสะอาดความเรียบร้อยนะคะ ของก็เยอะด้วยดูสิคะ เชิญชมนะคะ ดูไปกับแจงนะคะ น้องแจงก็จะพาไปนะคะ แต่ละจุดของเยอะ ของเยอะเป็นอะไรที่แจงบอกคุณสามีว่า ถ้าจะมาช้อปปิ้งแถวพิวยลับแจงจะแวะแถวนี้ก่อนนะคะ เพราะสะอาดค่ะ แล้วก็มีของเยอะด้วย มีเสื้อผ้าด้วย แต่ว่า แจงยังไม่ได้ไปดูเสื้อผ้านะคะ เพราะวันนั้นรีบนะคะ เราไป Costco ก่อนแล้วเรามีอาหารแช่แข็งนะคะ มีชีสเค้กด้วยนะคะ คือต้องรีบกลับบ้านนะคะ เข้าไปแป๊บเดียวพอได้อาหารแมวเสร็จนะคะ คุณสามีก็ได้ที่ของที่เขาต้องการเนาะ แจงก็รีบมุ่งหน้ามาตรงนี้เลยค่ะ มาตรงโซนเป็นผักผลไม้นะคะ แจงก็ได้ซื้อผักผลไม้เนี่ยค่ะ รีบซื้อรีบกลับนะคะ เนี่ยค่ะ ตามที่เห็นเลยนะคะ น่าเดินมากเลยค่ะ เอาละค่ะ แจงขอตัดภาพมาที่แจงกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านเนาะ on the way home นะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าแจงก็ขอฝากไว้ว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แจงก็เวลาไปดูคลิปให้เพื่อนๆนะคะ แจงจะไม่กดเวลาท้ายคลิปแล้วเนาะ เพราะว่าแจงขี้เกียจกดค่ะ มันไม่จำเป็นสำหรับแจงนะคะ เพราะว่าแจงรู้ตัวนะคะ รู้ดีแก่ใจว่าทุกคนนะคะ ที่แจงไปดูให้ แจงดูให้จบคลิปค่ะ ดังนั้นไม่จำเป็นแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ ก็มันขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆเพื่อนๆจะไว้ใจน้องแจงมากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะ ไว้ใจน้องแจงขาสั้นๆเนียนๆละค่ะจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะ Thank you for watching my friend. Bye bye. Take care นะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ จ้า